เมื่อมีโอกาสและมีงานให้ทำ ควรเต็มใจที่จะทำโดยไม่จำเป็นที่จะต้องตั้งข้อแม้นหรือเงื่อนไขอันใดไว้ให้เป็นเครื่องกีดขวาง คนที่ทำงานได้จริงๆนั้นไม่ว่าจะจับงานสิ่งใด ย่อมทำได้เสมอ ถ้ายิ่งมีความเอาใจใส่มีความขยันซื่อสัตย์สุจริต ก็ยิ่งจะทำให้ประสบผลสำเร็จในงานที่ทำนั้นสูงยิ่งขึ้น ส่วนหนึ่งของพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร นับเป็นเครื่องชี้แนะอันมีค่าที่คนไทยทั้งปวงจะน้อมนำมาใช้เป็นหลักคิดเพื่อความสุขและความมั่นคงของชีวิตอย่างยั่งยืน ทุกพระบรมราโชวาทล้วนเป็นไปเพื่อประโยชน์สุขของคนไทยทั้งสิ้น ทำให้เรานั้นได้รู้ว่าพระองค์ทรงห่วงใยและดูแลเราอย่างใกล้ชิดเสมอมาอันหาที่สุดมิได้ สวัสดียามเช้าครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับ ขอต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่ช่วงรายการฟังสบายสบายสไตล์อปมชคุยข่าวทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดมุกดาหารครับโดยกระผมนายเกษมแซ่หลิวครับอาสาประชาสัมพันธ์ประจำหมู่บ้านและชุมชนทำหน้าที่นำเรื่องราวข่าวสารสาระดีๆมาพร้อมทั้งความรักความคิดถึงมาฝากด้วยความเคารพยิ่งกราบขอบพระคุณครับสำหรับการติดตามการรับฟังของทุกทุกท่านทุกสัปดาห์นะครับเราพบกันในช่วงวันหยุดวันเสาร์วันอาทิตย์ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาไปจนถึง 11 นาฬิกาโดยประมาณนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะฮะในช่วงนี้เราก็ยังคงติดตามเกี่ยวกับเรื่องของสถานการณ์นะฮะเรื่องของฝนเรื่องของฟ้าที่กำลังจะมาเยือนเราอีกแล้วล่ะนะครับในอีกวันสองวันนี้นะฮะเพราะฉะนั้นก็เตรียมเนื้อเตรียมตัวเตรียมรับมือได้เลยนะครับเจอแน่นอนนะฮะตอนนี้ เรื่องของการพยากรณ์อากาศนะครับก็ถือว่าตรงเป๊ะๆนะครับเกือบจะ 100% ก็ว่าได้นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อท่านเตือนมาเราก็เตรียมตัวที่จะรับมือกันได้นะครับไปกันได้ถูกทิศไปกันได้ถูกทางเลยทีเดียวนะครับก่อนอื่นต้องกราบขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณท่านผู้ฟังนะครับทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับฟังรายการนี้กันมาโดยตลอดขอบพระคุณนะครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับทางการถ่ายทอดสดนะครับ Facebook Live ด้วยขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดมุกดาหารนะครับท่านสมจิตน้ำค้างขอบพระคุณท่านหัวหน้าประชาสัมพันธ์จังหวัดมุกดาหารคุณวันวิภาแพงแก้วพร้อมทั้ง ข้อมูลข่าวต่างๆนะครับจากคุณพี่สมจิตสิริภูธรหัวหน้าข่าวนะครับสวทมุกดาหารแล้วก็ฝ่ายควบคุมเสียงวันนี้เป็นหน้าที่ของคุณพี่สนิททองจำรัดนะครับกราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับมีเรื่องมีราวมีข่าวคราวที่จะพูดถึงนะครับหรือต้องการอยากจะให้เราได้ประชาสัมพันธ์นะครับก็สามารถที่จะโทรศัพท์หรือส่งข่าวกันเข้ามาได้สายตรงห้องส่งนะครับ 042614333 นะครับ รอรับฟังนะครับนะฮะท่านอยู่นะฮะมีอะไรที่จะชี้แนะมีอะไรที่จะพูดคุยนะครับผ่านทางรายการนี้ก็ขอเชิญนะครับ 042614333 นะครับ สำหรับท่านผู้ฟังนะครับที่อยู่ไกลๆนะฮะต้องการอยากจะติดตามอยากจะรับฟังสวทมุกดาหารของเรานะครับก็เข้าไปที่เว็บไซต์นะฮะ Radio Thailand นะครับสวทมุกดาหาร FM 99.25 เมกะเฮิรตซ์ก็สามารถติดตามรับชมรับฟังนะครับ ทางสวทของเราได้เช่นเดียวกันนะครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับเมื่อวานนี้วันที่8ตุลาคมนะครับก็มีข่าวดีนะครับที่น่าปลื้มปิติยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับเนื่องด้วยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับทรงมีพระราชกระแสรับสั่งนะครับให้หน่วยงานต่างๆได้ติดตามเกี่ยวกับเรื่องของสถานการณ์อุทกภัยนะครับที่เกิดขึ้นในหลายพื้นที่นะครับนะฮะ พระองค์ท่านนะครับมีพระราชกระแสรับสั่งให้หน่วยงานต่างๆนี้ติดตามสถานการณ์นะครับทุกอย่างนะครับทุกสถานที่อย่างใกล้ชิดแล้วก็ให้เร่งสำรวจความเสียหายแล้วก็ให้การช่วยเหลือนะครับผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนนะครับพี่น้องประชาชนนะครับที่ได้รับผลกระทบเนี่ยนะครับต้องเร่งรีบนะฮะอย่างทันเหตุทันการด้วยนะครับ พลเอกดาวพงษ์รัตนสุวรรณนะครับองคมนตรีลงพื้นที่เพื่อติดตามสถานการณ์อุทกภัยเพื่อที่จะได้รับทราบผลกระทบที่เกิดขึ้นกับพี่น้องในพื้นที่ของจังหวัดสระบุรีนะครับซึ่งในการนี้องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ได้เชิญสิ่งของพระราชทานนะครับจำนวน 2,500 ชุดไปมอบแก่ผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับและก็นายอำเภอต่างๆซึ่งเป็นตัวแทนของราษฎรนะครับที่ประสบอุทกภัยนะครับทั้งนี้เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนและก็เป็นขวัญเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดสระบุรีนะครับโดยพระองค์ท่านมีพระราชกระแสรับสั่งให้หน่วยงานต่างๆต้องคอยติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดแล้วก็เร่งสำรวจความเสียหายแล้วก็ให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับที่ได้รับความเดือดร้อนอย่างทันการอีกด้วยนะครับซึ่ง ก็ยังความปลาบปลื้มปิติยินดีแก่ราษฎรผู้ประสบภัยนะครับนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้แล้วก็ในโอกาสนี้นะครับองคมนตรีท่านก็ได้ลงพื้นที่เชิญถุงพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคนะครับไปมอบให้แก่ผู้สูงอายุนะครับ ตลอดจนผู้ที่ได้รับผลกระทบที่ชุมชนวัดดาวเสด็จอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรีนะครับพร้อมทั้งให้กำลังใจกับพี่น้องนะครับนะทุกท่านที่ได้รับผลกระทบในครั้งนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีในส่วนของท่านนายกรัฐมนตรีก็ดีนะครับรองนายกรัฐมนตรีก็ดีนะครับจากฝ่ายบริหารหลายหลายฝ่ายนะครับที่ก็ได้ลงพื้นที่นะครับเพื่อที่จะไปดูข้อเท็จจริงเกี่ยวกับเรื่องของน้ำท่านะครับที่ปีนี้นะครับก็ถือว่ามีหลายพื้นที่ที่ได้รับความเสียหายอย่างมากนะครับจากเจ้าพายุเตี้ยนหมู่นะครับที่ผ่านไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับตอนนี้ลูกใหม่มาอีกแล้วนะครับตอนนี้ลูกใหม่กำลังจะเข้ามาอีกแล้วนะครับก็ต้องให้ หลายๆนะครับหน่วยงานที่มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยนะครับเตรียมความพร้อมนะครับในการที่จะรับมือเพื่อเป็นการป้องกันนะครับนะฮะบรรเทาสาธารณภัยให้กับบรรดาพี่น้องประชาชนนะครับ กองอำนวยการป้องกันและก็บรรเทาสาธารณภัยนะครับก็ได้ติดตามเรื่องของสภาวะอากาศนะครับพร้อมทั้งพิจารณาปัจจัยเสี่ยงนะครับร่วมกับกรมอุตุนิยมวิทยานะครับก็เลยมีประกาศฉบับที่ 7 เวลา 5:00 นนะครับที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ แจ้งว่าพายุดีเพรสชันบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนได้ทวีกำลังแรงขึ้นนะครับเป็นพายุโซนร้อนไอ้ลูกนี้ชื่อว่าไลออนร็อกนะครับ ลูกที่แล้วเตี้ยนหมู่คราวนี้มาไลออนร็อกนะครับมีศูนย์กลางอยู่ห่างประมาณ600กิโลเมตรทางตะวันออกเฉียงใต้ของเมืองวินนะครับ ประเทศเวียดนามมีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณ65กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็ถือว่าเร็วนะครับเร็วมากเจ้าเตี้ยนหมู่นี่ดูเหมือนว่าจะ25กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับ โดยพายุลูกนี้นะครับไม่เคลื่อนที่แล้วก็คาดว่ามันก็จะเคลื่อนขึ้นฝั่งนะครับประเทศเวียดนามตอนบนนะฮะในช่วงเวลาในช่วงวันที่10และก็11ตุลาคมนี้นะครับเป็นมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับซึ่งก็จะพัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้อ่าวไทยซึ่งก็จะทำให้มีฝนตกหนักในบางพื้นที่บริเวณทางภาคใต้นะครับพี่น้องทางภาคใต้ก็เตรียมรับมือไว้ด้วยนะครับ ส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและก็อ่าวไทยตอนบนก็จะมีกำลังแรงขึ้นโดย ทางทะเลอันดามันและก็อ่าวไทยตอนบนนี้จะมีคลื่นสูงประมาณ 2-3 เมตรด้วยกันนะครับส่วนอ่าวไทยตอนล่างก็จะมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าตกนะครับคลื่นก็จะสูงกว่านะครับทางบรรเทาสาธารณภัยนะครับก็ได้แจ้งให้ทุกจังหวัดเนี่ยนะครับพร้อมทางศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขตเฝ้าระวังนะครับ ให้ติดตามสถานการณ์ทุกอย่างนะครับนะอย่างใกล้ชิดโดยมีเจ้าหน้าที่คอยติดตามสถานการณ์นะครับแล้วก็ข่าวสารจากกรมอุตุนิยมวิทยานี่ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับประสานกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเพื่อที่จะแจ้งนะครับให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบกันล่วงหน้านะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งพื้นที่เสี่ยงนะครับพื้นที่เสี่ยงภัยพื้นที่ที่อาจจะมีปริมาณน้ำสะสมนะครับก็ให้มีการเตรียมเครื่องไม้เครื่องมือเครื่องจักรกลสาธารณภัยนะครับแล้วก็ทีมปฏิบัติงานเข้าประจำพื้นที่นะครับพร้อมที่จะเผชิญเหตุให้การช่วยเหลือพี่น้องประชาชนทันทีถ้าหากว่ามีแนวโน้มว่าจะเกิดสถานการณ์รุนแรงในพื้นที่ก็ให้จังหวัดดำเนินการนะครับตามแผนเผชิญเหตุที่ทุกจังหวัดนะครับมีความเตรียมพร้อมนะครับและก็ทั้งนี้นะครับก็อยากจะขอให้พี่น้องประชาชนนั้นก็ได้ติดตามเรื่องของพยากรณ์อากาศสถานการณ์ภัยและก็ข้อมูลข่าวสารจากทางราชการอย่างใกล้ชิดด้วยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยก็ให้เตรียมความพร้อมนะครับนะ พร้อมสถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับกับพื้นที่ของเราถ้าหากว่าได้รับความเดือดร้อนจาก เหตุนะครับเรื่องของอุทกภัยอันนี้ก็ขอความช่วยเหลือได้นะครับขอความช่วยเหลือทางไลน์นะครับของปภ.ซึ่งเขาจะรับแจ้งเหตุอยู่นะครับ หมายเลขโทรศัพท์สายด่วนนะครับ1784นะครับโทรไปที่1784นะครับขอความช่วยเหลือหรือแจ้งเหตุนะครับเกี่ยวกับเรื่องของน้ำท่านะครับที่มันค่อนข้างที่จะนะครับเยอะนะฮะแล้วก็ท่วมขังนะครับสำหรับในพื้นที่จังหวัดมุกดาหารเองนะครับนะฮะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารนะครับนายเฉลิมพลมั่งคั่งท่านก็ฝากเตือนพี่น้องเราด้วยนะครับว่าควรที่จะต้องมีการระวังเรื่องของฝนฟ้านะครับนะฮะซึ่งจะมีฝนฟ้าคะนองฝนตกหนักในบางพื้นที่นะครับ ไปจนถึงวันที่ 11 ตุลาคมนะครับทั้งนี้ก็เนื่องจากอิทธิพลของหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงนะครับบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางซึ่งมีศูนย์กลางอยู่ที่ละติจูด 13.0 องศาเหนือและก็ลองติจูด 113.5 องศาตะวันออกนะครับความเร็วสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณ 55 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พายุนี้มันจะเคลื่อนตัวนะครับไปทางทิศตะวันตกค่อนข้างเหนือเล็กน้อยนะครับนะฮะด้วยความเร็วประมาณ 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็จะทวีความแรงขึ้นเป็นพายุดีเพรสชันนะครับซึ่งก็คาดว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งที่ประเทศเวียดนามตอนบน ในช่วงวันที่ 10 แล้วก็ 11 ตุลาคมนะครับ ตามประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับซึ่งอาจจะทำให้เกิดฝนตกหนักน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากในพื้นที่เสี่ยงพื้นที่ลาดเชิงเขาพื้นที่ลุ่มต่ำนะฮะก็ขอฝากให้พี่น้องประชาชนเราเตรียมพร้อมที่จะรับกับสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับโดยให้ติดตามจากประกาศของอุตุนิยมวิทยานะครับอย่างใกล้ชิดด้วยนะครับเพื่อความปลอดภัยทั้งชีวิตและก็ทรัพย์สินนะครับไอ้ตรงไหนที่มันมีน้ำท่วมนะเช่นน้ำท่วมถนน น้ำท่วมอะไรที่มันเป็นทางสัญจรเนี่ยก็อย่านะครับก็อย่าได้ฝืนนะครับเพราะว่าเราจะเห็นภาพนะครับหลายหลายครั้งที่หลายๆคนที่ค่อนข้างที่จะประมาทนะครับก็ถือว่าตัวเองเคยผ่านไปผ่านมาตลอดไม่มีอะไรนะครับอาจจะขี่รถมอเตอร์ไซค์ก็ดีอาจจะขี่รถยนต์นะครับนะฮะข้ามถนนข้าม อะไรล่ะครับฝายกั้นน้ำนะครับผลปรากฏว่าด้วยความแรงของน้ำนะครับนะทำให้มีการพัดพาเอารถราเนี่ยนะครับตกถนนกันไปนะครับบางทีบางคนก็อาจจะถึงกับเสียชีวิตด้วยนะครับก็เป็นเรื่องที่ความจริงแล้วถ้าเราไม่ประมาทนะครับนะหรือหลีกเลี่ยงได้นะครับเหตุการณ์ร้ายๆมันก็จะไม่เกิดขึ้นนะครับแต่นี่ก็เพราะนะครับนะประมาทเกินไปนะครับก็เลยทำให้ต้อง มาพบกับนะฮะเหตุการณ์ที่น่าสลดหดหู่เป็นอย่างยิ่งนะครับอีกเรื่องหนึ่งเหมือนกันนะครับไม่พูดถึงก็ไม่ได้นะครับแน่นอนละนะครับก็คือเรื่องของเจ้าโควิด -19 นะครับที่ยังคงนะระบาดนะครับอย่างหนักอยู่ในบ้านเราเมืองเรากันอยู่ในขณะนี้นะครับสถิติของผู้ติดเชื้อนะครับหลังจากที่จมเอาหัวดิ่งลงดิ่งลงนี่ก็มาก็หลายวันนะครับตอนนี้ก็ดูเหมือนว่ากำลังจะโงหัวขึ้นอีกแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ากลัวเป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่จังหวัดมุกดาหารเราเนี่ยนะฮะมีผู้ติดเชื้อในขณะนี้ตามรายงานเขาบอกว่ามีผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มเติมขึ้นเป็น12รายนะครับแล้วก็ในส่วนของคนที่รักษาหายเพิ่ม8รายแล้วก็ยังรักษาอยู่ในขณะนี้132รายด้วยกันนะครับ ข่าวจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดมุกดาหารซึ่งมีการรายงานสถานการณ์เรื่องของการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 นะครับระลอกใหม่นะประจำวันที่ 8 ตุลาคมซึ่งจากการตรวจหาเชื้อทางห้องปฏิบัติการของโรงพยาบาลมุกดาหารนะครับพบว่าผู้มีอาการเข้าเกณฑ์ต้องสงสัยผู้สัมผัสเสี่ยงสูงนะครับระบบเฝ้าระวังและระบบบริการการเฝ้าระวังเชิงรุกในชุมชนพบว่ามีผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้น 12 รายนะครับเป็นผู้ติดเชื้อในครอบครัวนะฮะภายในจังหวัดเนี่ย12 รายซึ่งแยกเป็นอำเภอก็มีอำเภอเมืองมุกดาหารเรา 9 อำเภอดอนตาลอีก 3 รายนะครับนะฮะก็อยู่ <coughs> ผู้ป่วยนะครับก็อยู่ในช่วง <coughs> ขออภัยครับอยู่ในช่วงอายุ 10 ถึง 58 ปีนะครับ <coughs> ผู้ป่วยระลอกใหม่นะครับในพื้นที่จังหวัดมุกดาหารนะฮะตามรายงานตั้งแต่วันที่ 1 เมษายนมาจนถึงวันที่ 8 วันที่ 8 ตุลาคมเนี่ยนะฮะ ในพื้นที่จังหวัดมุกดาหารเรา 2,151 รายนะครับ 2,151 รายนะครับแล้วก็ ติดเชื้อภายในจังหวัดสะสม 325 รายติดเชื้อนอกจังหวัดสะสม 1,826 รายนะครับ แล้วก็ แยกนะครับแยกสถานที่รักษาตัวก็ที่เป็นที่โรงพยาบาลมุกดาหารโรงพยาบาลชุมชน6แห่งจำนวน80รายโรงพยาบาลสนามอีก52รายนะครับแยกเป็นผู้ป่วยระดับ1ก็คือไม่มีอาการ11รายระดับ2มีอาการเล็กน้อย67รายระดับ3ปอดอักเสบมีอาการภาวะเสี่ยง34รายแล้วก็ระดับ4นะครับปอดอักเสบแล้วก็ภาวะบกพร่องออกซิเจนนะครับอันนี้ก็20รายด้วยกันนะครับแต่ว่าไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมนะครับก็ยังคงอยู่ที่5รายเหมือนเดิมนะครับนะฮะยังอยู่ที่5รายอันนี้ก็นะครับเป็นสถานการณ์ที่มีการรายงานจากทางด้านของสาธารณสุขจังหวัดมุกดาหารเรานะครับ แล้วก็ในส่วนของเรื่องของโควิดอีกล่ะนะครับนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางกระทรวงสาธารณสุขเองนะครับท่านก็ชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องของสถานการณ์โควิดซึ่งผลจากมาตรการการล็อกดาวน์นะครับผู้ป่วยจะเพิ่มหรือลดลงได้เนี่ยนะครับอันนี้มันอยู่ที่ความร่วมมือของพี่น้องประชาชนแหละครับแน่นอนที่สุดถ้าหากว่าเราให้ความร่วมไม้ร่วมมือนะครับโดยปฏิบัติตาม4มาตรการของกระทรวงสาธารณสุขนะครับเราก็สามารถที่จะอยู่กับเจ้าโควิดได้แล้วก็อยู่ได้อย่างปลอดภัยอีกด้วยนะครับ ท่านนายแพทย์เกียรติภูมิวงศ์รจิตนะครับปลัดกระทรวงสาธารณสุขท่านก็ได้กล่าวว่าขณะนี้นะครับถือว่าจุดสิ้นสุดผลจากการล็อกดาวน์เนี่ยนะครับเข้มนะครับเข้มแล้วล่ะนะฮะเรื่องของสถานการณ์โควิด -19 ตอนนี้เรามาถึงทางแยก ซึ่งแยกเป็น2ทางด้วยกันนะครับถือว่าเป็นทางสองแพร่งก็ว่าได้นะครับก็คือนะทางที่1ก็คือเราจะกลับไปนะครับจะกลับไปอยู่ในช่วงของการที่จะมีอัตราป่วยสูงนะครับตามที่มีการคาดการไว้นะครับนะว่าเราจะมีผู้ป่วยนะครับมากถึง 30,000 รายต่อวันนะครับที่มีการคาดการณ์กันเอาไว้นะครับถ้าหากว่าเราไม่ทำอะไรเลยนะครับนะหรือจะไปทางที่ผู้ป่วยรายใหม่น้อยลงเรื่อยๆจนกระทั่งมันจะต่ำกว่า 5,000 รายต่อวันนะครับแต่นะฮะถ้าหากว่าเราไปทางนี้ก็หมายความว่าต้องมีมาตรการเสริมนะครับอันนี้นะฮะจะได้ผลหรือไม่ได้ผลแน่นอนว่ามันขึ้นอยู่กับประชาชนนะครับประชาชนเป็นผู้เลือกแล้วก็ประชาชนนั่นแหละเราต้องช่วยกันนะครับถ้าหากว่าไทยนะครับจะเดินไปหาในทางที่ผู้ป่วยลดลงพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทุกภาคส่วนเราต้องช่วยกันนะครับดำเนินการตามมาตรการ4มาตรการที่กระทรวงสาธารณสุขท่านเสนอเอาไว้นะครับก็คือ สร้างภูมิคุ้มกันนะครับสร้างภูมิคุ้มกันด้วยการฉีดวัคซีนขอให้พี่น้องประชาชนที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนตัดสินใจเข้ารับการฉีดนะครับเพื่อให้เป็นไปตามเป้าหมายการสร้างภูมิคุ้มกันครอบคลุมนะฮะทุกคน ภายในสิ้นปีนี้นะครับขอให้ทุกคนนั้นยกระดับป้องกันตนเองส่วนบุคคลโดยยึดมาตรการนะครับนะฮะเพื่อที่จะให้มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นค่านิยมประจำตัวนะครับโดยคิดเสมอละนะครับว่าทุกคนนะครับสามารถที่จะมีเชื้อแฝงเข้ามาได้จึงต้องมีการป้องกันตัวเองนะครับถึงแม้ว่านะฮะเราจะอยู่แต่ในบ้านนะครับไม่มีใครที่ออกไปนอกบ้านหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับเพราะฉะนั้นนะฮะเราต้องสร้างความมั่นใจนะครับว่าเราจะไม่เป็นคนไปรับเชื้อหรือเราจะไม่เป็นคนที่ไปแพร่เชื้อนะครับด้วยการตรวจหาเชื้อนะครับแล้วก็จัดการความเสี่ยงจากการติดเชื้อรวมตัวบุคคลในไปรวมตัวกันมีบุคคลต่างๆมากมายไปตามสถานที่ต่างๆนะครับทำอย่างไรถึงจะทำให้มันปลอดโควิดนะครับถ้าหากว่านะครับทุกคนร่วมไม้ร่วมมือกันทุกฝ่ายแน่นอนที่สุดละนะครับว่าพี่น้องประชาชนเองก็ดูแลป้องกันตัวเองนะครับไม่นำตนเองไปอยู่ในที่แออัดไปอยู่ในพื้นที่เสี่ยงเพื่อที่จะรับเชื้อนะครับสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัวเองโดยการรับฉีดวัคซีนนะครับครบตามกำหนดผู้ประกอบการจัดสภาพแวดล้อมและก็สุขอนามัยของสถานที่ให้บริการปลอดโควิดแล้วก็มีการกำจัดจุดนะครับเสี่ยงนะฮะที่จะแพร่เชื้อนะครับ ซึ่งก็จะทำให้การติดเชื้อนั้นเป็นไปในทางแยกที่จะเห็นว่ามีสถิติลดลงนะครับจนไปถึงสิ้นปีถ้าหากว่าทุกอย่างเป็นไปตามแผนปีหน้าฟ้าใหม่นะครับเราจะมีความสุขกันมากขึ้นแล้วก็จะอยู่กับโรคโควิด -19 เนี่ยอย่างปลอดภัยนะครับนะฮะก็เป็นเรื่องที่นะครับเป็นเรื่องที่น่าคิดนะครับว่าเรามาถึงทางสองแพร่งเราจะเลือกเอาทางไหนดีนะครับเราอยากจะมีความสุขเราอยากจะสนุกสนานอยากจะให้อะไรอะไรมาตรการต่างๆในยกเลิกกันไปหมดนั่นก็หมายความว่านะครับเราอาจจะมีโอกาสกลับไปเจอกับอัตราผู้ป่วยที่สูงขึ้นตามที่มีคาดการณ์กันเอาไว้นะครับว่าจะมีผู้ป่วยประมาณ 30,000 รายต่อวัน นี่เพราะว่านะครับเราขาดอะไรเขาเรียกว่าขาด การปฏิบัติตนนะครับตามมาตรการนะฮะปล่อยปละละเลยสนุกสนานกันเลยเถิดโดยคิดแต่ประโยชน์ส่วนตัวนะครับแต่ไม่ได้คำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวมหรือภยันอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับนะถ้าหากว่าเราไม่ทำอะไรเลยนะครับหรือถ้าหากว่านะครับเราเดินทางไปทางที่2นะครับเพื่อที่ต้องการอยากจะเห็นผู้ป่วยรายใหม่ๆเนี่ยลดน้อยลงไปเรื่อยๆนะครับซึ่งแน่นอนที่สุดละนะครับว่ามันจะต้องนะครับไปถึงจุดที่ต่ำกว่า 5,000 รายต่อวันหรือน้อยไปยิ่งกว่านั้นก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดีนะครับแต่นี่แหละนะครับมันก็ต้องอยู่กับมาตรการต่างๆนะครับที่พี่น้องประชาชนต้องยอมรับให้ได้นะครับพี่น้องประชาชนต้องเลือกนะครับต้องเลือกต้องช่วยกันถ้าหากว่าเราจะไปทางที่ จะมีผู้ป่วยลดลงนะครับเราทุกคนทุกภาคส่วนก็ต้องช่วยกันนะครับช่วยกันดำเนินการตามมาตรการ4มาตรการที่ว่าไว้นะครับของกระทรวงสาธารณสุขนะฮะ อันนี้ก็ขอฝากท่านไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับนะเพราะอะไรอะไรก็แล้วแต่นะครับมันขึ้นอยู่กับความร่วมไม้ร่วมมือของพวกเรานี่แหละนะครับว่าเราต้องการอยากจะเห็นนะครับนะบ้านเราเมืองเราเป็นอย่างไรถ้าหากว่าเรายังปล่อยปละละเลยนะครับธุระไม่ใช่เอาหูไปนาเอาตาไปไร่นะครับ ทำกันอย่างนี้ทุกคนแล้วนะครับประเทศชาติก็อยู่ไม่ได้หรอกนะครับเราก็ต้องเผชิญโชคเผชิญชะตากรรมกับอะไรต่างๆอีกเยอะแยะมากมายนะครับความสูญเสียยังไม่เกิดขึ้นกับเราบางทีเราอาจจะคิดไม่ได้สำนึกไม่ได้นะครับแต่ถ้าหากว่าเราต้องสูญเสียพ่อแม่พี่น้องลูกหลานไปกับสถานการณ์ของเจ้าโควิดนะครับโดยที่มันเป็นเหตุการณ์ที่ ความจริงแล้วเราสามารถป้องกันได้นะครับนะฮะแต่เราไม่นะครับนะฮะเราเลือกแต่ความสุขสบายนะครับเฉพาะตัวเฉพาะตนนะฮะชั่วครั้งชั่วคราวนะครับมันก็เลยกลายเป็นเรื่องเศร้าที่เกิดขึ้นนะครับนะฮะครับ ด้วยความรักด้วยความเป็นห่วงนะครับด้วยความเคารพทุกๆท่านนะฮะเราต้องการอยากจะเห็นพี่น้องเรามีความสุขมีความสบายนะครับปลอดโรคปลอดภัยเราจะได้เปิดหน้ากากนะฮะออกมาพูดมาคุยเห็นหน้าค่าตากันอย่างเต็มตาเต็มอะไรล่ะนะครับทุกวันนี้นะครับเจอหน้าใครก็พยักหน้านะเขาพยักหน้าให้ก็พยักหน้าให้รู้ว่าเขายิ้มก็ยิ้มตอบนะครับแต่ไม่รู้หรอกครับว่าเป็นใครเพราะเรามีหน้ากากมันปิดบังเอาไว้นะครับนะไม่รู้เหมือนกันว่าคนที่มาทักเรานี่คือใครนะครับนะเป็นเสียส่วนมากละว่ากันอย่างนั้นนะครับเรารอครับรอที่จะมีโอกาสได้เปิดหน้ากากคุยกันนะครับแบบสบายๆนะครับขออนุญาตพักกันสักครู่หนึ่งนะฮะมีเพลงเพราะๆมาฝากท่านในช่วงนี้ครับเชิญครับ ครับท่านกำลังติดตามรับชมนะครับรายการถ่ายทอดสดของรายการอปมชคุยข่าวนะครับทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดมุกดาหารนะครับในวันเสาร์ที่ 9 ตุลาคมนะครับสำหรับวันนี้การถ่ายทอดสดนะครับก็คงจะหมดเวลาลงเพียงแค่นี้มีอะไรที่ผิดพลาดกราบประทานขออภัยด้วยนะครับกราบขอบพระคุณทุกๆท่านครับที่ติดตามรับฟังรับชมนะครับรายการอปมชคุยข่าวนะครับสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ